ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้มาแนะนำอะไหล่ช่วงล่างตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนบ่อยนะครับ ก็คือตัวโช้คอัพ นะครับ วันนี้มาแนะนำตัวโช้คอัพ ของแบรนด์ Frey นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ซึ่ง โช้คอัพตัวนี้เนี่ยใช้สำหรับรถ Mercedes-Benz นะครับ W212 นะครับ เครื่องยนต์ E300 เบนซิน 6 สูบนะครับ สำหรับตัวนี้ก็คือ ราคาไม่แพงนะครับ แค่หมื่นต้นๆนะครับ แล้วก็ ในส่วนของแบรนด์เนี่ยก็คือเป็นแบรนด์ ที่ผลิตจากไต้หวันนะครับ เป็น aftermarket ครับ เป็นแบรนด์ อีกตัวหนึ่งที่เป็นแบรนด์ชั้นนำที่เพื่อนๆนะครับ สั่งไปใช้กันแล้วก็ มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาจุกจิกนะครับ เพราะนั้นก็ถ้าเพื่อนๆไหนใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ W212 E300 6 สูบนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ปกติเครื่องยนต์ 6 สูบเนี่ยจะหาอะไรค่อนข้างที่จะยากนะครับ แต่ว่าถ้าสอบถามมาที่เรานะครับ ก็คือ มีให้แน่นอนนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็มาแนะนำกันประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ